ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ เป็นของเล่นนะครับผมซึ่ง มาใหม่นะครับแล้วก็เพิ่ง ออก มาจำหน่าย มาบ้านเรานะครับก็ไม่กี่วันสองวันเองก็ได้รับของไปที่เรียบร้อยตัวนี้ก็ เดี๋ยวมาแกะ กันดีกว่านะครับแต่ว่าตรงล่าง description นะครับก็น่าจะรู้เป็นตัวอะไรครับแต่ว่าเรามาแกะกันก่อนครับจะได้พูดชื่อให้ถูกครับผมโอเค ก็แกะจากด้านท้ายแล้วกันนะครับ ขี้เกียจพลิก กล่องรู้สึกว่ามี น่าจะใหญ่นะครับดูจากกล่องไปรษณีย์ที่ส่งมานะครับ ขนาดก็ จะเหมือนกับงาน ตัวแบบค่ายแบบเซอร์เฟรมที่มันยังใหญ่หรือเปล่าเหมือน แกะดูดีกว่านะครับ นี่ โอเคครับก็เปิดประตูออกมาเลยนี่ โอ้ กล่องก็ ถือว่า แป๊บหนึ่งนะครับ ใหญ่ แล้วก็หนัก ใหญ่และหนักครับผมเอาเรื่องเลยนะครับ มา แกะก่อน อันนี้ต้องแกะดีๆนะครับเพราะว่า จะต้องทำการแบบเหมือนรีไซเคิลนะผมนำมากับ reuse ครับผมนำมากับใช้ ใหม่อีกรอบหนึ่งก็ไม่อยากจะ แกะให้มัน ไม่สวยนะครับ เพราะว่าไอ้แผ่นแบบกันกระแทกนะครับต้องวนกลับมาใช้ใหม่อีกรอบครับ ก็เลยต้องแกะ ให้ดีนิดนึง นี่ ดูครับผมตัวกล่อง ใหญ่ นี่ครับชื่อกล่อง อันนี้มันเขียนว่าHUNT and Kill แต่ตอนที่ผมพีเนี่ยชื่อมันเหมือนจะชื่อว่า Hunter and Falcon มั้งครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะมีชื่อหรือเปล่านะครับนี่เขียน Hunter and Kill Model Armor XH-01 ก็เป็นตัวแรกนะครับผม ลักษณะนะครับดูนะครับก็จะ คล้ายๆนะผม GUNDAM เรียกได้ว่าก็เป็น GUNDAM เลยดีกว่านะครับดูจากนี่ครับ รูปร่างหน้าตาตัวนี้ ก็เหมือนกันเลยครับ ลองมอง แบบมุมตรงๆดูนะครับผมก็ นี่เลยเดี๋ยวจะมองด้านข้างครับนี่ด้านข้างกล่อง ก็จะบอกถึง รายละเอียดนะครับเวลาเราประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ด้าน หัวกล่องนี่ครับ ก็จะเป็นค่ายนะครับผมS อะไรเนี่ยผม S B S A หรือเปล่าครับ SNA ใช่ไหมครับ ใครรู้จักชื่อค่ายไหมครับน่าจะเป็นค่ายใหม่เพราะผมก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อเนี่ยวันนี้ก็จะเป็น บอก ในส่วนของ part อาวุธนะครับผมนี่ มีอยู่ ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยจะเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเขาให้มาตามในรูปเลยคือมีอันนี้อันนี้อันนี้นี้1 2 3 4 5 6เดี๋ยวต้องไป ดูตอนประกอบนะครับผมว่ามันให้มาตามนี้หรือเปล่าอันนี้ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปในการ unbox เปิด ให้ดูแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาแกะ ดูของกล่อง แล้วแผงข้างในกันดีกว่าครับผมโอเคแกะนะครับ แกะกันเลยครับนี่ ถอดถอดถอด ติด ติดนี่ครับได้แล้วครับ ก็เท่าที่ดูปริมาณแผงเนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็น GUNDAM ขนาด MG เลยนะครับผม คือ แต่รู้สึกว่าชิ้นส่วนนะครับมันจะดูเยอะ แบบมันดูเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหดูครับ1 2 3 4 5โอ้โหนี่มีเอฟเฟกต์ไหมนะครับ5 โอ้ 6 7 8 9 10 11 2 3โอ้โห โคตรจะเยอะเดี๋ยวมาเริ่มจาก ตัวของนี่เลยครับด้านบนก่อนเลยครับนี่อันนี้น่าจะเป็นมันเขียนว่าเป็นแผง M นะครับผมให้มาทั้งหมดอยู่4แผงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะ ดูว่า ตัวชิ้นงานนะครับผมจะ ทำได้ดีหรือเปล่านะครับมา ดูกันครับ เนื้องานนี่คือแบบ โอ้ดีเลยนะครับผม ดูดิครับ โอ้โห แบบนี้ครับ เนี่ย ก็ รอยตำหนิ คือ เท่าที่ดูตัวเนี่ยไม่มีนะครับสำหรับสีอันนี้ที่เป็นแผง M นะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีการแบบว่า เป็นรอยพลาสติกนะครับ ไม่มีนะครับนี่ครับเห็นแบบไม่มีเลยนะครับผมก็ โห ไม่คิดว่างานจะดีขนาดนี้นะครับเนื้อ พลาสติกก็เท่าที่จับดูนะครับก็มีความแข็ง แล้วก็มีความอ่อนเหมือนกันนะครับเนี่ยก็น่าจะต้องควรระวังนะครับว่าจะหักง่ายหรือเปล่าต้องไปดูตอนประกอบนะครับผมส่วนนั้นเนี่ยมันเหมือนส่วนใส่บริเวณตรงหัว แต่ว่ามันให้มาแบบ โคตรจะเยอะเลยนะครับผมทั้งหมด4อัน น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เกินแล้วนะครับ โอเคที่แผงกินนะครับแผงถัดมา นี่เลยนี่ก็ เป็นแผง K ครับผมก็ให้มาทั้งหมด2แผง อันนี้จะเป็นน่าจะเหมือนจะเป็นแบบ ที่อยู่บริเวณข้อต่อต่างๆนะครับ ก็ตำหนิอันนี้ก็ ไม่มีเหมือนกันนะครับ ตำหนิคือแบบ ไม่คือเยี่ยมจริงๆครับไม่คิดว่างานจะ ดีขนาดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น part สีใสนะครับผมก็ อันนี้ผมเริ่มมองเห็นตำหนิแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของ part สีใส อันนี้ จะไม่ชัดเจนครับอันนี้น่าจะชัดเจนกว่านะครับผม นี่ครับมันจะมีเหมือนรอยเหมือนคล้ายๆเหมือนขนแมวนะครับเหมือนรอยแบบ รอยแตกเหมือนกระจกครับผม อยู่เป็นจุดๆ ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมต้อง แต่ถือได้ว่าก็ ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น part แบบ เอฟเฟกต์มาให้นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยไปแกะตอนประกอบแล้วกันนะครับผมก็ให้มาเยอะ โคตรจะเยอะเลยนะครับ โอเค ถัดมานี่ อันนี้เป็นแผง E นะครับแล้วก็แผง A นี่ อันนี้เป็นสีขาว แผงนี้ก็ไม่มีตำหนินะครับแต่ว่านี่แผงสีนี้ ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมนี่ เห็นกันไหมเอ่ยนะครับ ตำหนิตรงนี้นี่เห็นไหมครับมันจะเหมือนกับการแบบเหมือนเป็นรอยเวลาเขาฉีด พวกสีครับผมแล้วมันเหมือนกับ เนี่ยเห็นไหมครับก็ ชัดเจนอยู่นะครับผมสำหรับแผงนี้ โอเค อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นแผง H นะครับผมก็ให้มาทั้งหมด2แผง ตำหนิก็อันนี้ ไม่มีนะครับผมมีแต่มีเป็นส่วนน้อยนะนี่เป็นรอยแบบ เหมือนรอยแบบนี่ครับต่อตรงนี้เนี่ยผมให้เงาให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นขีดขีดขีดเดียวเองครับโอเค ถัดมาอันนี้เป็น part B นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ น่าจะเป็นโครงในนะครับผมอันนี้น่าจะมีโครงในแน่นอนครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น part นี่ ไอ้ ตำหนิมีไหม สีแบบนี้ปกติจะมีตำหนิไหมครับ นี่ เป็นรอยแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ถือได้ว่า รับได้นะครับผมไม่ได้แบบน่าเกลียดจนเกินไปนะครับบางงานน่ะ ก็จะน่าเกลียดกว่านี้แต่ว่างานเนี่ยถือว่ารับได้นะผมไม่ได้ดูน่าเกลียดจนเกินไป อันนี้ก็เป็นแผงเมื่อกี้ที่ผมได้เปิดไปแล้วได้แกะไป ก็มีตำหนิ เหมือนกันนะครับผมนี่ก็ไม่ค่อยมีตำหนิครับ นี่อันนี้ก็เป็นตัวฐานโชว์นะครับผมนี่เป็น ขา อันนี้ก็จะเป็นแผง G นะครับ นี่น่าจะเป็นหน้าอก ดูจากหน้าอกแล้วเนี่ยก็ขนาดเนี่ยก็ MG เลยนะครับผมนี่ หน้าอกส่วนนี้ แผงถัดไป นี่อันนี้เป็นแผง C นะครับก็ที่ดูเนี่ยอันนี้จะเป็น ตัดรอแล้วผมนี่เป็น โครงในนะครับเป็นส่วนของ ขา หน้าแข้งครับผมนี่สองอันนี้น่าจะเป็นขานะครับ นี่เป็นเท้าแน่นอนครับผมนี่ ตำหนิก็ อันนี้มีบริเวณตรงพื้นเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นรอยแบบ รอยเหมือนคนข่วนนะครับผม นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็นี่ครับเป็น F กับ Z Z นี่เป็นมือนะครับผม ก็ เท่าที่ดูมือตรงนี้ รู้สึกว่าจะ เป็นมือกระด้างนะผมไม่ได้ขยับ ได้ทุกนิ้วนะครับแต่ว่าจะมี มือส่วนนี้ จะเหมือนจะขยับได้เฉพาะ บริเวณหัวแม่โป้งนะครับผมนี่ หัวแม่มือนะครับนี่ อย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหมครับมันจะมีเหมือนนี่เพิ่มมาให้ครับแต่ว่าขยับได้ทุกนิ้วเนี่ยเหมือนแบบงานบันไดเนี่ยก็ไม่ได้มีมาให้นะครับในส่วนนี้ นี่มาลุยกันแผงถัดไปครับ อันนี้เป็นแผงL แล้วก็ N นะครับผมอันนี้ก็เท่าที่ดูเนี่ยนี่ ดูก็รู้เลยครับน่าจะเป็นส่วนของ ด้านหลังหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแถบอีกแบบหนึ่งครับอันนี้น่าจะเป็นด้านหลัง ปิดบริเวณ ตรงก้นนะครับผม นี่ โอเค แล้วก็อันนี้โห เป็นฐานนะครับผมที่ มีมาให้นะครับ โห คือฐานแบบ คือให้มาแบบอลังการจริงๆนะครับ ฐานเนี่ยก็น่าจะสามารถปรับนะครับผมขึ้นลงได้นะครับเป็น step step นี่ก็เป็นตัวฐาน อันนี้ นี่ครับ สติกเกอร์ที่มีมาให้เป็น decal น้ำนะครับผมส่วนบริเวณตาเนี่ยก็เป็นสติกเกอร์ปกตินะครับ นี่ อ๋อผมรู้เลยครับไอเนี่ยครับเสานะครับที่มีมาให้เนี่ยคือ ใช้ในการนี่ครับ จัดวางเอฟเฟกต์ที่เป็นเหมือนดาบแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเรามานับแผงนะครับว่า มันมีแผงมาให้ทั้งหมดกี่แผงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29โอเคผมมีแผงมาให้ทั้งหมด29แผงนะครับอันนี้ก็ จะเป็นคู่มือนะครับการประกอบ ก็ เป็นคู่มือที่ดูง่ายนะครับเพราะว่าภาพที่ให้มาเนี่ยมีขนาดใหญ่ คือปกตินะครับเราประกอบนะครับ เราจะเอาแบบ ไว้ห่างๆตัวนะครับก็ ถ้าเป็นของบันไดเนี่ยอาจจะมีขนาดเล็กนะครับแต่ว่าเนี่ยมัน ขยายสเกลให้ดูง่ายขึ้นนะครับแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่มีแบบให้มาแบบนี้ครับมันจะผิดพลาดหรือเปล่าปกติเนี่ยก็อาจจะเจอนะผมแบบว่าชิ้นส่วนนะครับอาจจะเป็นJ7 แต่นี่เขียนว่า J8 อะไรประมาณนี้ครับอันนี้ไม่รู้นะครับว่าจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยว ไปลุ้นกันตอนประกอบอีกทีนะครับว่าจะเจอไหมครับเหตุการณ์แบบนี้ หรือว่าบางชิ้นนะครับก็ อาจจะไม่ตรงปกนะครับอย่างเช่นอันเนี้ย อาจจะเป็นแบบนี้แต่เอาเข้าจริงๆนะครับอาจจะเป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าเป็นชิ้นหนาๆก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่างานแบบเนี้ยผมก็โดนมาเยอะเหมือนกันนะครับ ใช้ประสบการณ์นะครับทำให้ สามารถประกอบได้ ราบรื่นนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับ บางครั้งนะครับก็เหมือนจะ มีประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าใส่ผิดจุดนะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการต่อฐานนะครับก็ อลังการนี่นะนี่เห็นไหมครับผมเนี่ยส่วนของอันนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่ครับก็นี่นะครับเราสามารถนำมาใส่เป็นเอฟเฟกต์ได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวตอนประกอบนะครับมาดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไงผมอันนี้ก็จะเป็น บอก จุดในการติด decal น้ำหรือสติกเกอร์น้ำนะครับแต่ว่าปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่ามันติดยากนะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนะว่าเวลาติดแล้วเนี่ยมันจะดูดีขึ้นมาหรือเปล่านะครับถ้ามันติดแล้วดูดีเดี๋ยวผมจะ ติดให้ดูแล้วกันนะครับแต่น่าจะเป็นในคลิปหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ในคลิปประกอบเพราะว่าถ้าเราติดด้วยเนี่ยมันจะ ใช้เวลานานกว่าปกตินะผมโอเค แผงทั้งหมดก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัว Hunt Falcon นะครับตัวนี้มันเรียกว่า Hunt and Kill เดี๋ยวเราเก็บ เข้ากล่องกันดีกว่าเดี๋ยวไปสรุปกันครับผม โอเคนะผมก็มาสรุปแล้วกันนะครับสรุปคือเนื้อพลาสติกนะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเกือบจะดีมากเลยนะครับสำหรับการ ไม่ใช่การสำหรับเนื้อพลาสติกแล้วก็ การ ฉีดสี ลงพลาสติกนะครับก็ ทำออกมาได้ดีนะครับตำหนินะครับแทบจะไม่มีนะครับเมื่อเทียบกับงานอื่นๆนะครับรวมถึงงาน จากทางบันไดด้วยนะครับ GUNDAM จากทางบันไดก็ บางที งานบันไดนะครับก็มีตำหนิ ผมคิดว่าตัวเนี่ยตำหนิเนี่ยครับแทบจะไม่มีเลยนะครับผมเท่าที่ผมดูมานะครับ ก็มีแต่ว่ามีน้อยนะครับเมื่อเทียบกับงานค่ายอื่นๆ อันนี้ก็ลักษณะนะครับผมก็ไม่ต้องพูดถึงครับคือ GUNDAM เลยนะครับผมแต่ว่า อาจจะเปลี่ยน อาวุธเอ่ยอะไรเอ่ยทำให้มันดูไม่เหมือน GUNDAM ที่เราเคยดูนะครับแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยผมมองไงก็เป็น GUNDAM นะครับ โอเคก็ ส่วนในเรื่องของราคานะครับผมตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับผม แล้วแต่บางร้านนะครับว่าจะตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่แต่ผมเท่าที่ผมดูเนี่ย ตัวเนื้องานนะครับผมคิดว่านะครับหลังจากคลิปนี้ออกไปหรือว่าคลิปที่ผมประกอบออกไปนะครับ ประมาณอาจจะอาทิตย์ถึง2อาทิตย์เนี่ยคิดว่านะครับตัวเนี่ยราคานะครับอาจจะ โดดขึ้นไปนะครับเพราะว่า ดูจาก เนื้อพลาสติกนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าการประกอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลุ้นตอนประกอบอีกทีนะครับแล้วการถ้าสมมติว่าตอนประกอบนะครับมันไม่มีปัญหามันประกอบแบบราบรื่นนะครับผมคิดว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่ง ขึ้นมาจากนี้ครับประมาณ100ถึงว่า200นะครับผมโอเค เดี๋ยวไว้รอติดตามตอนคลิปประกอบแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมไปเจอกันใน คลิปประกอบนะผมก็รอประมาณสัก 3-4 วันนะครับน่าจะใช้เวลาในการประกอบอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามันเยอะเหมือนกันนะผมสำหรับชิ้นส่วนที่ให้มา โอเคยังไงก็รอติดตามชมกันนะผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ